คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับบุคคลที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง และการใช้ภาษาที่มันเป็นวัยรุ่นมากเกินไป ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำ ส่วนผู้ใหญ่ที่มีอายุมากเกินไป ก็ควรมีสติในการรับชม คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง จุจุจุไม่เหมาะกับพวกโลกสวยนะครับ
ครับมาพบกับผมนะครับเลาะยันนาวานะครับ บอกให้เลยว่า วันนี้นะครับ ผมจะ
โย โห
ไป จังหวัดที่มีช้างเยอะๆนะครับ ผมบอกให้เลยจะไปที่จังหวัดที่มีช้างเยอะๆนะและตอนนี้ก็
นครศรีธรรมราช
อยู่บนรถแล้วนะอยู่บนรถแล้วมากับครอบครัวของแฟนเลยนะครับ มากันพร้อมเลยอันนี้นะครับพาหลานมาด้วยนะครับ และเดี๋ยวไปดูกันว่าถ้าไปถึงนู่นแล้วจะมีอะไรบ้างเพราะผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันสุรินทร์นะครับเขาบอกว่าไปสุรินทร์ต้องกินสุรา ถ้าไปไม่ถึงถ้าไม่กินสุราก็ยังไปไม่ถึงสุรินทร์นะครับ แล้วเราไปเจอกัน โอเคไป ก็มาอยู่ กลางดงนะครับ ที่จะเป็นทางขึ้นของลำตะคองนะครับ ก็เลยต้องมาแวะกินข้าวก่อนโอ้โหไม่ไหวแล้วนะและอีกอย่างหนึ่งผมก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะว่าผมมานั่งกินข้าวมันไก่เนี่ย มีปลาสลิดมาได้ไงไม่รู้ นี่จะให้กินกับอะไรไม่รู้ปลาสลิดดูดิ ตัวเริ่มเลยนะจะกินกับข้าวมันไก่หรือเปล่าก็ไม่รู้เอาไม่เป็นไรรอดูแล้วกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะข้าวมันไก่กับปลาสลิดนะครับ เอาเป็นว่า ขอกินก่อนดีกว่าตอนนี้นะไม่ไหวแล้วนั่งรถมา4 ชั่วโมงแล้วนะครับ ยังไม่ถึงไหนเลย แค่ อะไรกลางดงนะกลางดงนะครับ ที่จะไปขึ้นได้ยังไง เดี๋ยวเราค่อย ว่ากันอีกทีหนึ่งตอนนี้ ขอกินก่อนดีกว่านะครับ มานั่งกินด้วยกัน
รอก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวดูว่าปลาสลิดจะเป็นยังไงเนี่ย นะ ปลาสลิดด้วยปลาสลิดกินกับข้าวมันไก่เหลือเชื่อจริงๆนะลองดู ถ้าเกิดว่ารสชาติได้หรืออะไรนะบอกให้เลยว่าทำขายแน่นอนนะครับทำขายแน่ เข้ากันอย่างกับอะไร เข้าปาก <laughs> ไม่ได้เข้าอะไรนะไม่เป็นไรกินได้ไปเรื่อยๆ โอเค แล้วไงเดี๋ยว กินเสร็จเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะครับ อีกประมาณ4 ชั่วโมงอ่ะกว่าจะถึงเมืองช้างนะครับแต่ก็ไปถึงก็คงไม่ได้ขี่ช้างแล้วแหละเพราะกว่าจะไปถึงก็ประมาณ3 ทุ่ม มา3 ทุ่มเขาเก็บช้างหมดแล้วน่าจะล่ามโซ่หมดแล้วแหละนะครับเอาเป็นว่า แค่นี้ก่อนขอกินก่อนดีกว่า ตอนนี้ก็มาแวะกันอีกรอบแล้วนะครับโอ้โหจากที่นั่งมาประมาณ 4-5 ชั่วโมงเข้าไปแล้วก็ยังไม่ถึงสักทีนะ ก็อีกไม่น่าจะเกิน2 ชั่วโมงก็น่าจะถึงแล้วแหละเพราะตอนนี้ก็มาเข้าห้องน้ำมาแวะเข้าห้องน้ำมาอะไรกันนะโอ้โหรถเยอะมากบอกให้เลยว่ารถเยอะมากเลยนะครับที่เราจะ ไป เมืองช้างกันนะในวันนี้นะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวค่อยติดตามอีกทีแล้วกันโอ้โหในรถก็มืดนะไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูเลยนะแล้วก็รถมันก็มีแน่นๆกันเลย เดี๋ยวค่อยไปถึงนู่นแล้วก็เราถ่ายกันอีกทีดีกว่าวันนี้ขอพักก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้วโอเค
อากาศเริ่มหนาวแล้วหรือยังคะ
จะไปใส่เสื้อแจ็คเก็ต
หนาวแล้วเหรอยังไม่เห็นจะหนาวเลยใช่ หนาวไหม
หนาวมากตอนนี้นะแต่ว่ายังไม่สั่น
อ๋ออะไรสั่น ฮะ อะไรสั่น
ให้คิดเอาเอง
<laughs>
ให้คิดเอาเองว่าอะไรสั่นนี่สองคนนี้มาจากไหน
สวัสดีครับมาจากที่ไหนครับ
มาจากค่ายทหาร
<laughs> อุ้ย ไปดีฝ่า
ใครคือประธานเมธานะ
พิธีเปิด
ตอนนี้ผมก็มาถึงที่บ้านแล้วนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอจอมพระนะครับอำเภอจอมพระโอ้โหนี่ก็5 ทุ่มแล้วนะครับ5 ทุ่มแล้วแต่ก็ยังดีก็มีนะพี่น้องของแฟนนะครับ ที่เขามาก่อไฟรอไว้แล้วนะเขามาก่อไฟรอไว้แล้วเพราะว่าที่นี่เย็นมากนะเย็นมากขนาดยืนนี่แบบว่าฟันออกปากเลยนะไม่ใช่ควันนะฟันหมายถึงฟันนะออกปากเลยนะครับโอ้โห บอกให้เลยว่าวันนี้ นั่งรถมาเพลียเดี๋ยวต้องไปนอนก่อนดีกว่านะแต่ก่อนที่จะนอนบอกให้เลยว่ามาสุรินทร์ไม่กินสุราก็เหมือนเรามาไม่ถึงสุรินทร์นะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปผิงไฟกันก่อนดีกว่านะครับมาเลย อายเขา
อันนี้อะไรเนี่ย ไม่ทัน
CCTV เล็ก
เหม็นว่าวันนี้ไม่ต้องนอนใกล้เลย
ฮะ
พรุ่งนี้อ้วกแน่
พรุ่งนี้
มาสุรินทร์ต้องทำอะไรนะ
อ้วกไม่นับหลับเป็นแพ้
ไม่ใช่มาสุรินทร์ไม่ใช่มาสุรินทร์ต้องทำอะไร
บอกไว้เลย มาสุรินทร์ต้องกินสุรา ถ้าไม่กินสุราก็เหมือนกับมาไม่ถึงสุรินทร์ ใช่ อีกอย่างหนึ่งต้องพาไปด้วยนะ
มาทำอะไร
ขี่ช้าง ต้องไปขี่ช้างด้วย
ช้าง
ไป
ไม่กระตุย
ลากระโป นี่ ผ่านมาเมื่อกี้ไม่เห็นช้างตัว 2 กิโล
มันมืดแล้ว
เห็นแต่อะไรวะเห็นแต่เต่า
ทำอะไรแต่เช้า
ตื่นมาแต่เช้าเลย เราก็นึกว่าจะไปดูอะไรเขาบอกว่าเดี๋ยวไปจับพญานาคกัน นะไปจับพญานาคพอเห็นแล้วดูเด็กหูตัวยาวอย่างนี้เลยเนี่ยพญานาค นะ
เสียเป็นยังไงอากาศตอนเช้า เสียอากาศตอนเช้าเป็นไงบ้าง
มีวัว6 ตัว
ไม่ใช่อากาศตอนเช้าเป็นยังไงบ้างสัมภาษณ์สิ
หนาวครับ19 องศาใครไม่หนาว
<laughs>
หรือก็โยนเลยแหละ
สัมภาษณ์เลยค่ะ
ขี่มาจับพญานาคอะไรอย่างเงี้ยนี่
<laughs> เสีย เสียกระส้ม
แล้วมันกระทิงไม่ใช่เหรอ
นี่เรากำลังจะนำพญานาคไปลง สระกันนะคะ
เขาบอกว่าอยากเข้าใกล้วัวแต่ที่มัน
ต่อยมวยยังไม่เหนื่อยเท่านี้เลย ก่อนมานี่วิ่งทุกวันเลยนะตื่นเช้าวิ่ง เย็นวิ่งเพราะรู้อยู่แล้วว่า มาเจอศึกหนักแน่นะกะจะมาขี่ช้าง แต่ช้างก็ยังไม่ได้เห็น เห็นแต่พญานาคเลยโอ้โหแบกพญานาคมากับน้องเนี่ย โอ้โหแล้วขามันก็ยาวปี๊ดเลย
ยังมี
โอ้โหขาเราสั้นแค่เนี้ยดูดิ เมื่อกี้ตกคันนาไปทีดีดีถ่ายไม่ทัน โชคดี เดี๋ยวไปดูภาพช้ากันดีกว่า <laughs> ว่ามันตกกันยังไง
พี่หวานได้ถ่ายอ่ะ
นะ ถ่ายไม่ทัน
โอ้
โอ้โหดูบ่อเนี่ยเดี๋ยวรู้แล้วกันว่าน้ำมันจะหมดเมื่อไหร่ ถ้าน้ำหมดเมื่อไหร่เห็นปลาเมื่อนั้น แต่ถ้าน้ำไม่หมดนี่ก็ยังไม่เห็นปลานะบอกให้ดูแต่พญานาคไปก่อนนะปลายังไม่เห็น นะเนี่ยปลาไหลไฟฟ้าเนี่ยยาวปื้ดเลยเห็นไหมเนี่ย โอ้ เห็นไหม
ชุดพร้อม
บอกให้เลยว่าจงพระเจริญ
ชุดพร้อม
ชุดพร้อม
<laughs>
ถ้าเกิดว่ามีหมวกไหนก็ไปส่งกระทิงแดงได้เลยอ่ะ
ฮะ สดชื่นไหมอากาศ
สดชื่นมาก
<laughs>
ไม่เคยเจออากาศอย่างนี้มาในรอบ
800 ปี
โห หลายปีนะที่ไม่เจออากาศแบบนี้ อากาศบริสุทธิ์มากนะเพราะว่าไม่ค่อยตื่นเรื่องอ่ะที่ไม่เคยไม่ได้เจออากาศแบบนี้ โอ้โหดูวัวดิวัวมันมองหน้านุอย่างเดียวเลยเห็นไหม มันชะเง้อมองนุอย่างเดียวเลย
เสื้อแดงหมวกแดง
วัวที่นี่ก็เก่งนะพูดภาษาไทยได้ด้วย โมโมบอกโม
<laughs>
โมบอกเงี้ย <laughs> พูดภาษาคนได้ด้วยวัวที่เนี่ย
อ่า
นะพูดบอกโม
<laughs>
โอเคพอกันดีกว่าเดี๋ยวลงไปดูในน้ำกัน นะเขาบอกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวใช่ไหมแต่ตอนนี้ในนามีแต่ทางข้าวอ่ะ เพราะว่าเขาก็ตัดไปแล้วใช่ไหม เขาตัดไปแล้วแต่ตอนนี้เราเดี๋ยวมาดูในน้ำกัน ว่ามีปลาเยอะจริงไหมนะ ปีหนึ่งเขามากันทีใช่ไหม
ใช่
ปีหนึ่งมากันทีก็คือวิทย์ครั้งที่แล้วไปแล้วไม่รู้ปลาที่ไหนมาอีกเนี่ย
ใช่
นะโอเค เห็นบุ๋มบ่ำบุ๋มบ่ำกันเต็มหมดเลยเนี่ย วันนี้เสร็จกูละ
<laughs>
กูบอกให้
ขอกินสดๆเลยค่ะ
<coughs> แล้วปลาสดนี่อร่อยมากนะ เคยไปกินกับเพื่อนมาแล้ว ที่ชลบุรี ตกปุ๊บกินปั๊บเลยโอ้โหแม่งเลย และปลาเผาด้วยเผาเกลือนะวันนั้นนะ
ใช่
ปลาเผาเกลือด้วยวันนั้น
เนื้อมันจะหวาน
หวานมากหวานเหมือนคนถ่ายอ่ะ
<laughs> แต่ตอนนี้หายใจทั่วท้องใช่ไหม
ไม่ใช่หายใจแรงหายใจเข้ากล้องเลยอ่ะวิ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
มด
อยู่บนนี้เหรอไป
อุ้ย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 
<laughs> ไหน
มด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 
<laughs> ไปยัง ไปก่อน
โอเค
เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่
ไป กำลังจะ ไปขับหน้ายาวกันตอนนี้นะไม่ใช่มอนสเตอร์นะบอกให้นี่เลยหน้ายาวของจริง นี่ครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาลงบ่อกันตอนนี้น้ำก็แห้งแล้วนะน้ำแห้งแล้วก็จับไปได้หลายตัวแล้วด้วยตอนนี้ อันนี้ไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ ไปเหรอ
<laughs> หลุดแล้ว
นะจับไปได้หลายตัวแล้วอยู่ใน แต่ว่า ไม่ได้ไปซื้อที่ตลาดเพราะว่าไม่จำเป็นต้องไปซื้อครับที่นี่ หากินกันแบบว่า
ชาวบ้านชาวบ้าน
ตามชาวบ้านเลยนะครับ แล้วตอนนี้ ปลาเราได้เยอะแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปหาไก่กันนะมันมีไก่ข้างบ้านอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันข้างบ้าน โอเคครับดู
นี่ก็จะเป็นวิธีการหาปลา มาวิทย์บ่อปลากันนะคะ วิทย์น้ำเสร็จแล้วเราก็จะลงมาหาปลากันแบบนี้
เนี่ยตัวใหญ่ไปไหนแล้ว หลุดตรงไหน
อันนี้ก็จะเป็นหัวหน้าแก๊งนำทีมนะคะ แม่ เป็นยังไงบ้าง
ปวดเอว
<laughs>
ปวดเอวปวดเอว
เสียเป็นยังไงบ้างสัมภาษณ์หน่อยแล้ว เสียครับ สัมภาษณ์ก่อนแล้ว
เจ็บครับ
ฮะ เจ็บเท้าเหรอ อย่าวิ่งวิ่งไหนวิ่งตามอะไรมา
โดนไม้
อ๋อ หนูระวังไม้ดิลูก
หวาน หวานไง
โอ้
ได้แล้ว
เสียอย่าวิ่งอย่าวิ่งบ่อยลูกเดี๋ยวโดนไม้ อันนี้ก็จะเป็นกองเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจด้านล่างนะคะ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นผู้กำกับนะคะ
เปีย
ไหนเสีย เย้ ไหนลูก นี่ใหญ่มาก วิ่งระวังไม้นะ
ใหญ่สุดแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ใช่บึกเลย
ดุไหมไม่ดุไม่ชอบ
แม่ โอเค
นี่หวาน
มีอีกแล้ว อ๋อ
นี่ไง
สุดยอด
เหมือนเมคเลยเนาะ
<laughs>
นี่ดูของจริง ดูดิดูดิยังดิ้นอยู่เลยดูดิเห็นไหม
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของสองสาวผู้ลุยโคลนก่อนนะคะ เดี๋ยวระวังลูกระวัง
ฮัลโหล
เป็นยังไงบ้างคะสองสาว
ดูหน้า
<laughs>
จริงจังไปหน่อย ไหวไหว
เป็นยังไงกันบ้าง
เนาะนี่มานี่นะ
อยากได้
ไหนด้านนี้มีอนาคอนดา
ไม่เจ็บ
อุ้ยระวังลูกระวังไม้เจ็บไหมพักก่อนไหมลูกเหยียบไม้โดนไม้ลูก
มาอยู่ติดกันเอาดิ
ไหน
พี่ใหม่จับเลย นี่ หางมัน
ไปแล้วหลุดไปแล้วค่ะตอนนี้
จริงจังไปหน่อยฮะ
<laughs> เต็มหน้าเลย
อุ้มหน่อย
โอ
เฮ้ยมั้นเก่งมันอ่ะมันเก่งอ่ะ
นี่ก็จะเป็นวิถีแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็
โอ๊ย
โอ้ย
<laughs>
หมดแล้วนะปลาในบ่อ นะในน้ำมันหมดแล้วมันอยู่ในดินหาไม่เจออันนี้ก็มาล้างตัวกันดีกว่าเพื่อที่จะเดี๋ยว กลับไปทำอาหารนะครับกลับไปทำอาหารกันวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่า จะทำ เมนูอะไรบ้างกับปลาที่เราไปได้ตอนนี้นะเดี๋ยวรอดูเลยบาย
ร้อนได้ปะ
นอนได้แล้วไปอาบน้ำเหรอ นั่งเล่นๆนั่นแหละลูกไม่ต้องนอนลงไปเลยแค่ล้างตัวเราล้างขา
ไม่ต้อง
ได้หน้าไม่ต้องเดี๋ยวหน้าไปล้างที่บ้าน
หน้า ตามันตกอ่ะ
ไม่ได้เพราะว่าพ่อ
โอ้โหเริ่มไม่มีเสียงแล้ว
ไป